โอ้ย เออ เมียใหญ่เอาคันใหญ่
บอกกะติกนะกะติกออกจาก
เอาปีใหม่แล้วยังเอา
เอามาเอาเร็ว มาเอาเร็ว
เอา บัดเทื่อมันไปเลย จะบ่ให้มันใส่หมวกกันน็อกไปบ่ บัดเทื่อมันจับแล้วก็
ไปซื้อเอาใหม่
ไปโรงเรียนเขาบ่ใส่กันดอก วัยรุ่น ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ 478 นั่นแหละ
เมือฮอดก็ถืกฮานอยก่อนเลยเจ้า
แต่อัน
ปิดแล้ว
รถมันขวมไปซื้อมื้อนั้นก็ยังถืก
แน่
มันก็สิถืกมันบ่ยาก
เรียบร้อย 10 ไอสตาร์ทมือครับ FC ชอบของแรงจัดให้ครับ พิเศษรวมโอน ถูกหวยรวยเบอร์เลยกันครับ ถูกฮานอยมาจัด PCX เด้อ PCX PCX